เอาเลยครับผม こんにちはครับเพื่อนๆนะครับในวันนี้ครับเราอยู่ใน map ของ All Star Tower Defense กันนั่นเองนะครับผมเดี๋ยวสำหรับในคลิปนี้ครับก็จะเป็นอีกคลิปหนึ่งครับของการรีวิวตัวละครที่ปรับใหม่นั่นเองนะครับในเซตนี้นะครับก็จะมีตัวของมินาโตะนะครับเลเวล81นะครับแล้วก็บวก orb เนาะแล้วก็มีตัวของสุคุนะครับเลเวล83นะครับแล้วก็ตัวของอาเทมเลเวล1นะแล้วก็ตัวของเรนโกคุเลเวล80ครับแล้วก็ตัวของนารูโตะนะครับเลเวล175นั่นเองนะครับซึ่งในเซตนี้นะครับแต่ละตัวที่ผมจะปรับมายังไงกันบ้างครับเดี๋ยวรอดูกันเลยดีกว่านะครับก่อนที่จะเข้าไปดูคลิปนี้กันนะครับเพื่อนๆนะครับก็ถ้าเกิดใครที่ชื่นชอบในคลิปนี้ครับอย่าลืมฝากกดไลค์กดติดตามกดกระดิ่งให้ผมด้วยแล้วกันนะครับผมแล้วก็ไปดูกันเลยดีกว่าฮะ เอาเลยครับผมเดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยดีกว่านะครับสำหรับตัวแรกครับก็เป็นตัวของมินาโตะเนาะสำหรับตัวของมินาโตะนะครับใช้ค่าวางครับอยู่ที่500นั่นเองครับแล้วก็ตีเป็นแบบทรงกลวยนะครับเป็น AOE นั่นเองนะครับขนาดเล็กเนาะประมาณนี้เลยนะครับวางไปเลยแล้วก็บวก orb ด้วยนั่นเองนะครับตอนนี้ครับ damage อยู่ที่ประมาณ624นะครับระยะ15แล้วก็ตี6วินะครับสำหรับตัวของมินาโตะครับเป็นท่าสายฟ้าด้วยนั่นเองนะครับผมพี่โรเตกเลยเราดูกันนะครับผมว่าตัวของมินาโตะนะครับปรับน่าจะปรับแค่ damage หรือเปล่านะครับ ปึ๊บ ปึ๊บนะฮะในแค่ damage เฉยๆนะครับปุ๊บนะครับผมก็เป็นประมาณนี้เลยสำหรับขั้นแรกนะครับของมินาโตะครับใช้เงินที่450นะครับขั้นที่2นะครับก็ได้เป็น skill ใหม่ครับเป็น Bleed Grip นะครับ Bleed Grip ใช่ไหมใช้เงิน up นะครับอยู่ที่850นั่นเองนะครับ ต่อไปขั้นที่3ครับใช้เงินอยู่ที่ 1,000 นะครับผมแล้วก็เดี๋ยวขอเสกมาก่อนนะปึ๊บเร็วมาครับผมอยากดู skill ใหม่นะครับว่าเป็น skill ยังไงนะครับแล้วก็ตรงกลวยครับก็ขยายใหญ่ขึ้นนิดนึงด้วยนะครับปึ๊บนะครับก็เป็นมือออกมาแบบนี้เนาะโอเคครับผม up ขั้นที่3เลยครับ 1,000 เนาะ ต่อไปนะครับผมขั้นที่4ครับใช้เงิน up อยู่ที่ 2,100 นะครับแล้วก็ได้เป็น skill ใหม่ด้วยครับเป็น Viking Bleed Bomb นั่นเองนะครับผม up ไปเลยฮะโอเคนะครับตอนนี้เลยครับก็จะเป็น damage เพิ่มเป็นประมาณนี้นะโอเคนะครับแล้วก็วงนะครับ AOE ยังไม่เพิ่มครับคือยังไม่ไกลขึ้นเนาะนะครับประมาณนี้เลยนะครับแล้วก็ up ขั้นที่5นะครับใช้เงินที่ 5,000 นะครับผมขั้นที่6อยู่ที่ 13,000 นะครับโอเคนะผมสำหรับขั้นสุดท้ายนะครับของมินาโตะนะครับก็ damage ก็อยู่ที่ประมาณ 77,011 นะครับระยะ 80 ตี3วินั่นเองนะครับผมถึงว่า buff เพิ่มมาไหมพี่เนาะ buff อยู่เนาะแล้วก็ไอวงของ AOE นะครับไอทรงกลวยก็ได้ใหญ่ขึ้นด้วยนั่นเองครับตีเร็วมากขึ้นด้วยเนาะผมว่าตอบโจทย์สำหรับผู้เล่นใหม่เนาะพวกนี้ปรับใหม่ให้เล่นได้ง่ายขึ้นกว่าเดิมแล้วก็เดี๋ยวไปดูตอน buff กันบ้างดีกว่านะครับสำหรับตอน buff นะครับ damage ของมินาโตะนะครับก็อยู่ที่ประมาณ 231,034 นั่นเองนะครับก็จะเป็นประมาณนี้เลยครับสำหรับตัวของมินาโตะนะครับผมเอาล่ะครับผมเดี๋ยวเราก็มาถึงตัวที่2กันแล้วนะครับผมก็สำหรับตัวที่2ครับก็จะเป็นตัวของสุคุนะนั่นเองนะครับผมสุคุนะนะครับผมใช้เงินค่าวางครับอยู่ที่500นั่นเองนะครับในการวางเนาะแล้วก็ตีเป็นแบบวง circle ขนาดเล็กนั่นเองครับเป็นวงกลมเนาะนะครับเป็นแบบนี้เลยนะครับ พอวางไปปุ๊บนะครับตัวนะครับก็จะเป็นประมาณนี้นะฮะนี่ใช้ arrow ไฟเป็นประมาณนี้ครับผม damage 2,000 นะครับระยะ50ตี10วินั่นเองนะครับผม up ขั้นแรกครับอยู่ที่800นะขั้นที่2 1,500นะครับ ขั้นที่3ครับก็ได้มี skill ใหม่ด้วยนั่นเองนะครับก็คือมี The Strongest Curse นั่นเองนะครับอันขั้น3ใช้เงินอยู่ที่ 1,500 นะครับขั้นที่4นะครับใช้เงิน 1,500 นะครับผมแล้วก็ขั้นที่5ครับใช้เงิน 1,500 ครับ แล้วก็ได้เปลี่ยน skill ด้วยนะครับเป็นแบบนี้นะ ปึ๊บฟิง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 นะครับประมาณนี้ครับไม่มีติดสถานะนะครับแล้วก็ขั้นที่5ครับ 1,500 ครับเอาไปเลยฮะแล้วพอขั้นที่6นะครับก็ได้มี skill ใหม่ด้วยครับเป็น Temple Domain นะครับผมเป็นแบบนี้เลย หรือมาอารามส่งซ่อนมานะครับเป็นแบบนี้นะ ไม่มีติดสถานะนะครับเพื่อนๆประมาณนี้เลยครับ เอาไปเลยครับผมขั้นที่6ครับผมใช้เงินที่ 2,000 ครับแล้ววงก็จะใหญ่ขึ้นด้วยนั่นเองนะวงของไอ้ที่เป็นใช้โดเมนเนี่ยนะครับก็จะใหญ่ขึ้นด้วยนะครับ Circle AOE นะครับ แล้วก็ขั้นที่7ครับผมใช้เงินอยู่ที่ 2,000 นะครับ ขั้นที่8อยู่ที่ 2,000 ครับขั้นที่9ครับใช้เงินอยู่ที่ 200,000 แล้วนะครับผมแล้วก็ damage ก็จะเพิ่มมหาศาลเลยนะเอาไปเลยครับเอาไปแล้วนะครับขั้นที่9นะครับผมตอนนี้ยังมีอะไรเปลี่ยนไหมขอเช็คแป๊บนึงนะครับ ยังไม่มีอะไรเปลี่ยนครับ damage อยู่ที่ 600,000 นะครับผม เลเวล83โอเคยังไม่มีอะไรเลยนะครับเกิดขึ้นนะ ตอนนี้ โอเคนะครับอัพขั้นต่อไปครับผมขั้นที่10ครับใช้เงินอยู่ที่ 500,000 ครับ ขั้นที่11ครับใช้เงินที่1ล้านนะครับ ล้าน10 1ล้านครับผมเอาไปเลยครับตอนนี้ damage ตอนที่อยู่ขั้นที่10ครับ damage ของตัวนั้นก็อยู่ที่ประมาณ1,400,000 นะครับผมระยะ80ตี20วินั่นเองนะครับเอาไปเลยครับผมขั้นสุดท้ายปึ๊บ โอเคครับผมเอาขั้นสุดท้ายแล้วนะครับ damage ของตัวนั้นนะครับก็อยู่ที่ประมาณ3,631,091ครับระยะ80นะครับตี21วินั่นเองนะ ติดสถานะอะไรหรือเปล่านะครับต้องรอดูนะ เห็นไหมคนบอกว่าติดพิษด้วยนั่นเองนะ ปึ๊บนะครับทุกคนนะครับจะติดพิษได้ไงนะ ใช้โดเมนสิ ที่ตี21วิถึงว่าไม่ค่อยคุ้มเท่าไหร่นี่ฮะติดพิษเห็นปะ ติดพิษนะครับ แตกครับผม แต่ติดพิษแป๊บเดียวเองนะพี่แต่ถึงน่าจะติดแรงอยู่นะ ติดพิษแรงไหม
แรงแรง
แรงแรงโห แรงมากครับแรงมากนะครับติดพิษนะครับแต่แลกไปด้วยก็คือตี21วินะครับถึงว่า ดีอยู่เหมือนกันนะครับแต่ก็น่าจะมีข้อเสียเยอะเนาะสำหรับตัวของสุคุนะนะครับเดี๋ยวเรามาดูตอน buff กันบ้างดีกว่านะครับผมตัวของสุคุนะนะ โอเคสำหรับสุคุนะนะครับ damage ตอน buff แล้วนะครับก็อยู่ที่ประมาณ10ล้านนะครับ893,273นั่นเองนะก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะครับผมสำหรับตัวของสุคุนะนะครับน่าจะติดพิษตอนท้ายหรือเปล่าพี่ เท่ากับว่าตัวของสุคุนะนะครับขั้นสุดท้ายนะครับถึงจะมีติดสถานะนั่นเองเนาะก็คือเราต้องอัพถึงขั้นที่11เลยนะครับถึงจะติดพิษได้นั่นเองนะครับซึ่งต้องแลกไปด้วยที่ค่าอัพแพงเหมือนกันนะ ไม่รู้ว่าจะคุ้มหรือเปล่านะครับต้องลองดูอีกทีหนึ่งแล้วกันนะครับก็จะเป็นประมาณนี้แล้วกันนะครับสำหรับตัวของสุคุนะนะครับผมไปตัวต่อไปกันเลยดีกว่า เอาเลยครับผมเดี๋ยวก็มาตัวที่3กันเลยแล้วกันนะครับสำหรับตัวที่3ครับก็จะเป็นตัวของยามิยูกิครับหรือว่าตัวของอาเทมนั่นเองเนาะที่เป็นร่างไอ้นี่นะครับร่างอาเทมนะครับผมซึ่งใช้เงินเข้าวางครับผมอยู่ที่ประมาณ 8,500 นะครับแล้วก็จะตีเป็นแบบวง LE นะผมขนาดเล็กนั่นเองนะครับผม damage ก็จะอยู่ที่ประมาณ 7,000 นะครับระยะ 35 ตี 5 วิครับเลเวล 1 นั่นเองโอเคเดี๋ยวลองตีนก่อนแล้วกันนะครับสำหรับตอนที่ตีนครั้งแรกนะครับ The Foul Roll นะฮะ ตีไปเลย damage 3,400,000นะตุยๆนะฮะ อยากเห็น skill นะครับเป็นยังไงนะ ตีโอเคผม skill เป็นเตะการ์ดนะครับปกตินะหลุมดำนะครับ ไม่มีอะไรเกิดขึ้นนะครับ ปุ๊บโอเคนะครับอัพขั้นแรกครับผมใช้เงินอยู่ที่ 3,120 เลยครับผมขั้นที่2ครับใช้อยู่ที่ 9,050 ครับผม ขั้นที่3ครับก็จะใช้อยู่ที่ 10,500 ครับผมก็ได้มี skill ใหม่ด้วยนะครับผม skill ใหม่เนาะผมขอไม่อ่านแล้วกันนะฮะเดี๋ยวอ่านผิดอีกนะครับอัพเลยครับผมขั้นที่3ครับพออัพแล้วนะครับตัวของวงนะครับ AOE เนาะก็ได้ใหญ่ขึ้นด้วยครับเป็นแบบประมาณปานกลางเนาะก็จะใหญ่ขึ้นประมาณนี้ครับ damage ครับก็จะอยู่ที่ประมาณ 28,500 ครับระยะ44ตี5วินะครับแล้วก็จะเป็นการเสกBlack Magician มานะครับ Dark Magician มานั่นเองนะครับเป็นแบบนี้เลยนะครับไม่มีติดสถานะนะครับแล้วก็อัพขั้นที่4ครับผมใช้เงินอยู่ที่ 30,700นะครับผม แล้วก็ได้มี skill ใหม่ด้วยนะครับพออัพขั้นที่5นะครับก็ได้มี skill Search for Exodia นะครับหรือว่า Search หา Exodia เนาะใช้เงินอยู่ที่ 2,051,500 นะครับในการอัพนะฮะขั้นที่5อัพเลยครับ โอเคแล้วก็ขั้นที่6นะครับใช้เงินอยู่ที่ประมาณแสนล้านใช้เงินที่1ล้านในการอัพนะครับอัพเลย ปุ๊บนะครับตอนนี้ damage ของยูกินะครับขั้นที่6ครับก็อยู่ที่ประมาณ1,500,000นะครับ82,000นะครับระยะ60ตี5วินั่นเองนะครับผม แล้วก็จะตีปกติเนาะเหมือนเดิมนะครับแล้วก็ขั้นสุดท้ายนะครับก็จะอยู่ที่ประมาณ1ล้านเหมือนกันนะครับ ก็จะเป็นประมาณนี้เลยครับผมพอขั้นนี้ฮะจะเตะ Dark ไม่ได้ใช้มาแล้วก็สุ่มการ์ดด้วยใช่ไหม อ๋อเปลี่ยนการโจมตีด้วยตลอดด้วยนะครับตัวนี้ damage อยู่ที่ 3,432,000นะครับสำหรับขั้นสุดท้ายนะฮะ ระยะ75ตี5วินั่นเองนะครับ ก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะครับคือเรายังแล้วก็จะมีให้กดการ์ดด้วยนะครับเห็นเขาบอกว่านะครับเมื่อเรากดการ์ดยูกิไปแล้วนะครับเรายิ่งกดคือมันจะยิ่งเพิ่ม ไม่ได้ใช่ไหมพี่เพิ่ม damage ใช่ปะ
ไม่ไม่ไม่กดแล้วเป็นเอ็กโซเดียมันคีระเลยกดคีระเลย
อ๋อจะเป็นเหมือนคีรัสแต่แค่ damage จะแรงขึ้นใช่ปะ
ใช่ใช่เมื่อกดครบนะเมื่อมีแขนขาหัวตัวครบทุกอย่างครบหมด
อ๋อโอเคก็ผมลองกดไปนะแอค auto ไปเลยแล้วกันนะฮะกดไปนะครับปุ๊บ
ลอง
ตุ่มแต่ถึงว่า cooldown เร็วอยู่นะพี่ cooldown การกดการ์ดเร็วขึ้นนะ เนี่ย cooldown เร็วขึ้นมาก cooldown เร็วขึ้นนะครับนี่นะครับการ์ดที่38แล้วลดเรื่อยๆครับมันก็ขออนุญาตรอสักพักหนึ่งแล้ว ขับเจ็ตสกีที่เราใบพัดไปโดนอะไรไม่รู้ เฮ้ยเฮ้ยมาแล้วมาแล้วโอ้มาแล้วมาแล้ว damage โอ้โห366 B ครับทุกคนครับ โอเคประมาณนี้นะครับผมสำหรับการเอ็กโซเดียนะครับว่าจะเป็นยังไงฮะเดี๋ยวลอง buff เป็นแบบอันนี้แล้วกันพี่ buff เป็นแบบตัวโยกิ โอเคนะครับผมสำหรับ damage ของยูกินะครับตอนที่ R 200%นะครับก็จะอยู่ที่ประมาณ10ล้านนะครับ209,000 R 296,000นั่นเองนะครับก็จะเป็นประมาณนี้นั่นเองนะครับผมตัดตัวของเอ็กโซเดียเนาะก็ตอนนี้ผมขายทิ้งไม่ได้ด้วยนะฮะลาก่อนนะฮะเปลี่ยนฝั่งสำหรับตัวต่อไปนะครับก็จะเป็นตัวของเรนโกคุนั่นเองนะครับเป็นตัวที่4เนาะนะครับสำหรับตัวของเรนโกคุนะครับใช้เงินค่าวางครับผมอยู่ที่500นั่นเองครับแล้วก็ตีเป็นแบบ AOE ทรงกลวยนั่นเองนะครับผมนี่นะครับเลเวล80นะครับสำหรับตัวของเรนโกคุนะครับ damage ก็อยู่ที่214นะระยะ20ตี6วินั่นเองนะครับผมมาพี่เตกมาเลยลุย ขั้นแรกน่าจะติดไฟเลยไหม น่าติดไฟเลยเนาะ เนี่ยรอขั้นแรกนะครับไม่ถึงโอเคครับผมสำหรับขั้นแรกนะครับก็คือโดนแล้วคือติดไฟเลยนะอันนี้นะครับตีติดไฟเลยนะครับผม
ไม่ถึงนะ
โอเคนะฮะแล้วก็ มาแล้วผมอัพขั้นแรกนะครับผมใช้เงินอยู่ที่400นะครับขั้นที่2อยู่ที่750นะครับขั้นที่3นะครับก็ได้มี skill ใหม่ด้วยครับเป็น Flame Dash นะครับผมใช้เงินที่ 1,000 ในการอัพครับ วงก็ได้ใหญ่ขึ้นเป็นประมาณนี้เลยนะโอเคขั้นที่3นะครับ1 2 3นะครับลองให้ดูนะครับเป็นแบบที่ไม่ถึงเนาะนี่นะครับ skill ก็จะเป็นประมาณนี้นะครับติดไฟด้วยนะครับตั้งแต่ skill แรกเลยเนาะประมาณโอเคผมต่อไปขั้นที่4นะครับผมใช้เงินอยู่ที่ 1,500 นะครับผมขั้นที่5ครับผมก็ใช้เงินอยู่ที่ 1,500 นะครับผมขั้นที่6นะครับก็ได้มี skill ใหม่ด้วยครับเป็น Set Your Heart Ablaze นะครับ Ablaze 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 นะครับก็จะเป็นประมาณนี้นะครับก็สำหรับขั้นที่6เนี่ยครับก็จะใช้เงินที่ประมาณเกือบ 700,000 เลยนั่นเองครับก็ค่าอัพนะครับก็อยู่ที่ประมาณ 695,000 นั่นเองครับในการอัพนะโอเคบวกไปเลยปุ๊บ damage ของเรนโกคุนะครับก็จะบวกมาเป็น 450,748 นะครับระยะ 59 ตี 6 วินั่นเองนะครับผมแล้วก็จะเปลี่ยนจากการตีทรงกลวยเป็นแบบ Circle AOE นะครับขนาดใหญ่เนาะนั่นจะเป็นขนาดใหญ่แล้วก็กลางนี่แหละนะครับติดไฟด้วยนะครับถือว่าติดไฟแรงไหมติดไฟแรงนะครับ ติดไฟแรงมากดูนะเห็นปะ ปุ๊บนะครับตี6วิถึงว่าเร็วอยู่นะครับถึงว่าเรนโกคุใช้ได้เลย พี่ถึงว่าเรนโกคุปรับมาใช้ได้เลยเนาะ
อายุ
ใช้ได้เลยใช้ได้เลยนะครับทุกคนติดตัวโคนนะครับปุ๊บดูติดไฟปุ๊บ เห็นปะ ถือว่าใช้ได้เลยนะครับเป็นตัวที่ทำน่าจะ elemental ดีอยู่นะครับตัวนี้เลยนะครับมาฮะอัพขั้นที่7นะครับผมใช้เงินเหมือนกันนะครับอยู่ที่ 695,000 นะครับอัพไปเลยครับ damage ของเรนโกคุนะครับตอนเลเวล80นะก็อยู่ที่ประมาณ 900,000 นะครับ38นะครับระยะ89ตี6วินั่นเองนะครับแล้วก็วงก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะครับผม ติดไฟแรงขึ้นด้วยนะน่าจะแรงขึ้นแล้วก็แรงจัดนะครับนี่เห็นปะ ปุ๊บปุ๊บ นะฮะก็จะเป็นประมาณนี้ครับผมสำหรับตัวของเรนโกคุนะครับเดี๋ยวลอง buff กันบ้างดีกว่าพี่สำหรับเรนโกคุนะครับเมื่อตอน 200% นะครับก็ damage ก็อยู่ที่ประมาณ 2,700,114 นั่นเองนะครับ 2,700,114 นั่นเองนะครับก็จะเป็นประมาณนี้นะครับผมสำหรับตัวของเรนโกคุนะฮะโอเคครับคุณผู้ชมนะครับสำหรับตัวต่อไปครับก็จะเป็นตัวสุดท้ายแล้วนะครับผมก็จะเป็นตัวของนารูโตะนั่นเองครับผมสำหรับตัวของนารูโตะนะครับก็จะใช้เงินเข้าวางครับผมอยู่ที่750นะครับแล้วก็จะตีเป็นแบบทรงกวนเองครับเป็น LE เนาะตึ๊บนารูโตะครับก็ได้เป็นประมาณนี้ครับเลเวล175นะครับ damage ก็อยู่ที่ประมาณ 1,600 นะครับ 1,606 นะครับระยะ50ตี6วินั่นเองนะครับอัพขั้นแรกครับผมอยู่ที่750นะครับขั้นที่2อยู่ที่ 1,250 นะครับขั้นที่3อยู่ที่ 1,500 นะครับผม ขั้นที่4นะครับใช้ 1,500 เหมือนกันนะครับผมแล้วก็ขั้นที่5ครับก็ได้มี skill ใหม่ด้วยครับเป็น Beat Ball นะครับผมใช้เงินที่ 1,750 นะครับผมแล้วก็จะเปลี่ยนจากการตีตรงกลวยนะครับเป็นแบบ Circle AOE นะครับหรือว่าตีเป็นแบบวงกลมขนาดกลางเนาะประมาณนี้เลยนั่นเองนะครับน่าจะไม่มีอะไรน่าจะไม่ติดสถานะอะไรเลยนะครับผมโอเคเอาขั้นต่อไปครับผมขั้นที่6ครับใช้เงินที่ 2,500 ครับ ขั้นที่7ใช้อยู่ที่ 2,750 ครับผมขั้นที่8ครับอยู่ที่ 2,750 ครับแล้วก็ขั้นที่9ครับ 4,500 ครับผม แล้วก็ขั้นที่10ครับก็ได้มี skill ใหม่ด้วยครับเป็น Beat Helper นะครับ Helper นะครับใช้เงินอยู่ที่ประมาณ 100,000 ในการอัพนะครับอัพไปเลยนะครับตอนนี้ damage อยู่ที่ประมาณ 38,000 เลยครับขั้นที่9นะไปครับผมอัพขั้นที่10ครับขั้นที่10นะครับ damage ของนาโตะขั้นที่10ครับก็อยู่ที่ประมาณ 467,116 ครับระยะ112แล้วก็ตี9วินั่นเองนะครับผมแล้วก็จะตีเป็นแบบวง AOE ขนาดใหญ่นั่นเองนะครับก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะครับไม่มีติดสถานะนะครับผมแล้วก็สลับขั้นสุดท้ายครับของนารูโตะนะครับก็จะใช้เงินอยู่ที่1ล้านในการอัพนั่นเองนะครับผมอัพไปเลยฮะ damage ของนารูโตะนะครับก็อยู่ที่ประมาณ 1,966,569 นะครับระยะ142ตี9วินั่นเองนะครับไม่ติดสถานะอะไรจะบอกนี่แล้ววงเป็นขนาดยักษ์เลยนะพี่ซิโร่ดูดิ ขนาดยักษ์เลยพี่ โคตรตูดมากอะ่ะ โอเคนะครับก็ผมไม่รู้นะครับว่าตัวของนารูโตะนะครับ buff อะไรมานะเดี๋ยวเราดูตอนแบบ 200% กันบ้างดีกว่านะครับสำหรับตอน 200% นะครับนารูโตะนะครับ damage ก็อยู่ที่ประมาณ 5,899,708 นั่นเองนะครับก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะครับผมไม่มั่นใจนะครับว่า buff damage มาหรือว่า buff อะไรมาเพิ่มหรือเปล่าถ้าเกิดว่าในคลิปนี้ผมบอกไม่ละเอียดเกี่ยวกับนารูโตะนะครับก็เพื่อนๆก็คอมเมนต์ให้ผมหน่อยละกันนะครับผมต้องขออภัยด้วยเนาะเอาไว้ณที่นี้ด้วยละกันครับผมเอาละครับผมเพื่อนๆครับผมเป็นไงบ้างครับผมสำหรับในคลิปนี้ครับคิดว่ามีตัวไหนครับโหดกันบ้างแล้วก็น่าใช้กันบ้างครับผมใน patch ใหม่นี้นะครับก็อย่าลืมบอกคอมเมนต์ให้ผมหน่อยด้านล่างแล้วกันนะครับแล้วสุดท้ายนี้ผมเมื่อเกิดใครชื่นชอบในคลิปนี้นะครับก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดติดตามกดกระดิ่งให้ผมหน่อยละกันนะครับผมแล้วก็ไปเจอกันคลิปหน้าสวัสดีผมไซโยนาระจ้า